รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะทำอะไรอะไรให้ดีดังใจ แต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวเรี่ยวแรงก็คงไม่พอ หากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคมกับผมกรณ์ ดิษกรชนะศรีครับ
ผมโยชารีฟโยธาสมุทรครับ
และผมเวียแสงรวินราชสารครับ พวกเราทั้ง สาม คนนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รวมทั้งเป็นวิทยากรโครงการต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคมครับ โดยโครงการนี้เนี่ยนะครับ เป็นโครงการภายใต้โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หรือ Miracle of Life ในพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โดยพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนมาโดยตลอดครับ
โดยในวันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ครับกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างชุ่มฉ่ำทีเดียวครับซึ่งในวันนี้เองครับเราจะไปดูกันว่าเยาวชนที่กระบี่มีวิธีการและกิจกรรมในการพัฒนาพลังต้นทุนชีวิตของพวกเขากันอย่างไรครับ
และในวันนี้นะครับโครงการที่เราจะตามกันไปดูนั้น ชื่อว่าโครงการปลูกจิตสร้างรักนะครับของน้องๆจากโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรจะสนุกมากน้อยแค่ไหน ตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆ หากเราฝ่าฟันต่อไปต้องชนะ ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กัน มันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆที่จะมาเข้าร่วมโครงการปลูกจิตสร้างรักนะครับ เรามาฟังเสียงน้องๆดูซิว่ารู้สึกอย่างไรกับการมาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ รู้สึกอย่างไรกับการมาเข้าร่วมโครงการในวันนี้บ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
อ้าวทำไมถึงดีใจอ่ะ
ก็เป็นตัวแทนของโครงการ To be Number One อยู่
อ๋อ
แค่หนึ่งร้อยห้าสิบคน
เราแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยภูมิใจใช่ไหมได้มาร่วมโครงการวันนี้คาดหวังอะไรกับการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ก็ได้ทำความสะอาดและได้รู้จักเพื่อนอีกมากมายครับ
อ๋อรู้จักเพื่อนอีกมากมายแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จักเพื่อนไม่มีใครคบ
ก็มีอยู่ไม่กี่คน
แต่พี่เราเล่นขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ รู้สึกอย่างไรกับการที่รุ่นพี่ของเราม ห้าเนี่ยจัดกิจกรรมครับ
ก็คิดว่ามันน่าสนใจแต่ว่าหนูยังไม่ได้เข้าโครงการ
และถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไหมครับ
อยากค่ะเพราะว่ามันคิดว่าน่าจะสนุกดีอะเพราะมีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเลย
นี่และนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับจากน้องอ้อนนะครับ ซึ่งเธอก็บอกว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการที่รุ่นพี่เนี่ยได้ทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็มีความรู้สึกเดียวกันเหมือนกับน้องอ้อนนะครับที่อยากจะเข้าร่วมโครงการดีๆของน้องๆจากโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ เราก็ได้สัมภาษณ์น้องๆนะครับ ซึ่งได้มาเข้าร่วมโครงการปลูกจิตสร้างรักนะครับ ในโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งก็เราจะเห็นได้ว่าความน่ารักของน้องๆเนี่ยนะครับ อยู่กับเราในที่นี้ และจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามนะครับคุณผู้ชม
ครับขณะนี้นะครับเราอยู่กับหัวหน้ากลุ่มนะครับโครงการปลูกจิตสร้างรักที่โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับจังหวัดกระบี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออรัญญาภักดิ์สงศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ เป็นหัวหน้าโครงการปลูกจิตสร้างรักค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องๆเนี่ยมาโรงเรียนตั้งแต่เช้ามืดใช่ไหมครับมาเรามาเตรียมงานตั้งแต่กี่โมงครับน้องแนน
ค่ะ มากันตั้งแต่ตีห้าค่ะ
มาตั้งแต่ตีห้านะครับแล้วก็จริงๆในกลุ่มมีสี่คนเนาะมีกี่คนนะ
มีเอ่อจริงๆที่ส่งโครงการค่ะมีสี่คน
สี่คน
แต่คือด้วยความที่ว่าเป็นอาสาสมัครค่ะ
อ่า
ทั้งหมดที่มาช่วยกันทั้งหมดคือสามสิบหกคนค่ะ
อ่ามีสามสิบหกคนจะเห็นได้ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยใส่เสื้ออ่าของโครงการ Miracle of Life นะครับข้างในเนี่ยตอนนี้มีกิจกรรมอะไรอยู่เอ่ย
เอ่อกิจกรรมนันทนาการแล้วก็จะมีการอบรมให้น้องๆฟังค่ะ
ครับวันนี้มีการอบรมเรื่องอะไรบ้างนะครับ
เอ่อมีเรื่องปัญหาครอบครัว คุณลักษณะอันไม่พึงประสงค์แล้วก็จะเป็นปัญหาศาสนาค่ะ
อ่าเรียกว่าสอดคล้องกับต้นทุนชีวิตทั้งห้าด้านเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอ่าต่อไปจะมีการทำอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นนักเรียนทำเองค่ะ
อ่าอาหารอะไรนะคะ
จะมีผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
อ๋อจะกินจะเรียกว่าจะทำอาหารเลี้ยงอ่าผู้มาร่วมงานเลี้ยงพี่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 พิธีกรพี่ทีมงานแล้วก็เลี้ยงครูอาจารย์ด้วยเนอะสำหรับกิจกรรมณขณะนี้ด้านในเนี่ยจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับให้น้องแนนเนี่ยพาพี่ไปชมกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ
พี่ๆเขาก็รวมกลุ่มแล้วก็คุยกัน วางแผนการมีทีมงานชัดเจน
หัวข้อนะคะในของวันนี้ก็คือนะคะในเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว วัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายวันนี้นะคะจุดที่เล็กที่สุดแต่ว่าสำคัญที่สุดใครบอกว่าเด็กอย่างเราที่เล็กเนี่ยไม่สำคัญในครอบครัวนะคะ ถ้าพูดถึงว่าปัญหาเกิดขึ้นกับใครคะ เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน เกิดขึ้นได้กับครอบครัว แล้วก็เกิดขึ้นได้กับทุกที่เลยนะคะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ดวงใจแซ่อือนะครับซึ่งมาเป็นวิทยากรในโครงการปลูกจิตสร้างรักในหัวข้อเรื่องของปัญหาครอบครัวครับเอาล่ะตอนนี้เราจะมาถามพี่ดวงใจครับว่าวันนี้รู้สึกอย่างไรกับการจัดโครงการของน้องๆครับ
ก็มองถึงโครงการก่อนนะคะตัวโครงการนี้รู้สึกแบบ ดีมาก นะคะเนื่องจากปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะและสิ่งที่จะสร้างได้ก็คือสร้างจากครอบครัวแต่การคิดเนี่ยมันคิดมาจากเด็กอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า มันพลาดไม่ได้ เรามามอบสิ่งดีๆให้กับเด็กเพื่อที่จะให้เด็กได้ไปทำต่อกับครอบครัวแล้วก็ทำต่อกับเพื่อนๆก็เลย รู้สึกดีใจมากที่น้องๆก็ติดต่อมาก็ตอบรับเลยทันทีว่าเดี๋ยวพี่มาเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาเห็นภาพวันนี้ ทั้งกระบวนการงานทั้งตอนประสานติดต่อไปนะคะน้องเขามีความตั้งใจก็จะประสานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะมีการมาต้อนรับแล้วจัดกระบวนการงานได้ดีนะคะเด็กกลุ่มนี้น่าจะเป็นศักยภาพที่ดีในการพัฒนาครอบครัวและก็สังคมได้ก็อยากจะให้น้องๆมีกำลังใจในทำการทำสิ่งดีๆนะคะเหล่านี้ต่อไปนะคะเพื่อกับครอบครัวน้องเองเพื่อตัวน้องเองและก็เพื่อสังคมเพื่อประเทศของเราด้วยจะได้มีการพัฒนานะคะและก็จะได้เป็นสังคมที่น่าอยู่และก็น่ารักนะคะ
และนี่ก็คือกำลังใจดีๆนะครับจากพี่ดวงใจซึ่งวันนี้ได้มาเป็นวิทยากรในโครงการของน้องๆนะครับ
การรักเพื่อนเป็นเรื่องดีทุกคนต้องมีเพื่อนเขาบอกว่านักเรียนหรือเยาวชนทุกคนเนี่ยทุกคนนี่ต้องมีความฝัน อ่าเราต้องคิดในฐานะที่เราเป็นเด็กเขาบอกว่าตอนนี้กฎหมายที่มาดูแลพวกเราในการกระทำของพวกเราเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายเยาวชนและครอบครัว การกระทำความรุนแรงต่อเด็ก การกระทำความรุนแรงต่อครอบครัว
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับวิทยากรของน้องๆอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยได้มาให้ความรู้เรื่องของยาเสพติดนะครับ วันนี้เนี่ยท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับการทำโครงการของน้องๆในกลุ่มนี้บ้างครับ
ครับเป็นโครงการที่ดีครับในพื้นที่ของอำเภอคลองท่อมเรามีสถานศึกษาเยอะแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นหรือนักเรียนที่มีกิจกรรมต่างๆมากมายซึ่งทุกกิจกรรมเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วเป็นกิจกรรมที่เป็นการรวมตัวของนักเรียนทำขึ้นมาเองโดยเฉพาะโครงการนี้ที่ได้มาพูดคุยกับนักเรียนถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากอยากจะให้น้องๆหรือนักเรียนลูกๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มโครงการนี้ขอให้คิดว่าในโครงการนี้เป็นโครงการปลูกจิตสร้างรักเพราะนั้นในเรื่องการปลูกจิตสร้างรักเนี่ยตัวนักเรียนที่อยู่ในโครงการทุกโครงต้องมีความ รู้สึกในสิ่งที่เมื่อทำลงไปแล้วทุกคนมีความรักมีการมอบในสิ่งที่ดีดีให้กับสังคมซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เริ่มต้นการปฏิบัติของนักเรียนให้มีการประพฤติดีคิดดีและทำดีในอนาคตต่อไปครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ในโรงเรียนเดียวกันก็คือคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับ น้องๆมีกิจกรรมดีๆที่น้องๆทำมานำเสนอครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองคนกันก่อนดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิริยชัยสำเภาครับ
ผมนายอาทิตย์อันตพรครับ
อ่าวันนี้เราอยู่กับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งครับ ให้น้องๆอธิบายหน่อยดีกว่าว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรครับ
ครับก็เจ้าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับ ก็คือเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังงานร่วม และบำบัดน้ำเสียครับ การทำงานของมันนะครับก็จะผลิตไฟฟ้านำไฟฟ้าไปใช้ประโยชน์ สามารถบำบัดน้ำเสียได้ด้วยครับ
เราลองมาอธิบายดูหน่อยว่าการทำงานของเครื่องเครื่องนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
การทำงานของเครื่องนี้จะมีสองส่วนครับ พลังงานที่ได้จะจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งครับจากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนี่ยจะรับแสงอาทิตย์และเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์นะเป็นพลังงานไฟฟ้า อีกส่วนหนึ่งจากพลังงานลม โดยเมื่อกังหันลมรับลมจากพลังงานลมธรรมชาติทำให้กังหันลมเกิดการหมุนไดนาโมที่เชื่อมต่อแกนของกังหันลม ก็จะหมุนไดนาโมก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา กระแสไฟฟ้าที่ได้ก็จะถูกจัดเก็บไว้แบตเตอรี่ทั้งสองส่วน ส่วนไฟฟ้าที่ได้สามารถนำไปใช้กับเครื่องไฟฟ้าในบ้านได้
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยครับว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ไฟฟ้าตามบ้านทั่วไปทำไมถึงต้องใช้แสงโซลาร์เซลล์พลังงานลมให้ยุ่งยากด้วยครับ
เพราะในปัจจุบันนะครับ ไฟฟ้า มีแหล่งกำเนิดมากมาย แต่ในในอนาคตพลังงานเหล่านี้อาจจะหมดไปได้ และ ยิ่งน้ำมันมีราคาแพงมากในปัจจุบันอย่างที่เห็นกันครับ เราจึงหาทางช่วยประหยัดผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในบ้านครับเพื่อการประหยัดของเราด้วยครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆนะครับ ที่โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์แห่งนี้เนี่ยมีอยู่พร้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากครับให้กับคุณผู้ชมในการสร้างแรงบันดาลใจและทำกิจกรรมที่พัฒนาต้นทุนชีวิตให้กับตัวเองครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาคหกรรมของน้องๆนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ อ่าอาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรครับ
ค่ะอาจารย์วันสาค่ะ
วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้อ่ามาจัดซุ้มนิทรรศการในโครงการปลูกจิตสร้างรักนะครับ เป็นอาหารอะไรบ้างครับ
อ่าวันนี้นะคะเอ่อผลงานที่นักเรียนมานำเสนอนะคะ
ครับ
ก็จะมียำสามกรอบนะคะอ่าเป็นอาหารว่างนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ทำจัดจำหน่ายนะคะ ส่งออกสู่ตลาดภายนอกด้วยนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพเสริมให้พวกเขาได้ด้วย
อ๋อเรียกว่าเรียนจริงทำจริงแล้วก็สามารถประกอบเป็นอาชีพเสริมก็ได้ในอนาคต
อาชีพได้
อาจารย์ครับแล้วก่อนที่จะมาเป็นซุ้มนิทรรศการในโครงการปลูกจิตสร้างรักเนี่ยไม่ทราบว่าน้องๆเนี่ยนะครับได้มีการติดต่อประสานงานกับอาจารย์อย่างไรบ้างครับ
ก็แนะนำไปว่าในส่วนนี้ก็คือให้เอ่อ รุ่นพี่ด้วยกันนะคะรุ่นน้องด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
ในทีมงานเดียวกันก็พอมีเวลาปุ๊บนะคะก็จะรวมทีมกันเลยเพื่อมาประชุมงานปรึกษางานดำเนินงานว่าขั้นตอนงานของเราไปถึงไหนแล้วอันนี้เขาก็จะมาคอยติดตามผลงานก็ขอขอปรึกษาตลอด
อ๋อเขาเขาเป็นคนคิดเองไหมครับว่าเราอยากจะได้อ่านิทรรศการเกี่ยวกับอาหารซึ่งเป็นผลงานที่โดดเด่นของโรงเรียนเนี่ยมาโชว์ในในโครงการนี้
ใช่ใช่ค่ะนักเรียนก็จะรู้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะมีอย่างเช่นขนมของเราก็จำหน่ายอยู่แล้วนักเรียนก็แบบว่าเออทีมงานของเราก็มีพร้อมอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็ชวนรุ่นพี่รุ่นน้องมาเนี่ยค่ะมาช่วยกันทำ
กะหรี่ปั๊บอันนี้ ติดต่อประสานงานมา อ๋อโอเคเรียกว่า
ค่ะ
นักเรียนคิด
ใช่ค่ะ
อ่ารุ่นชวนรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนทำแล้วก็อาจารย์สนับสนุนเนอะอ่าโอเควันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
รวมทีม
เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะครับเราจะนำคุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามกิจกรรมของน้องๆแต่ถามก่อนว่าพี่โยกับพี่เวียรู้ไหมว่าจะทำอะไรกัน
รู้ครับพี่
แต่เราไม่ให้บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ไปดูกับเราเลยครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในรถบัสของโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับกำลังจะไปไหนกันครับ
ไปวัดเขาสามหน่วยค่ะ
ไปไหนนะ
อ่ะ
วัดเขาสามหน่วย
ไปทำไมไปทำไม
ไปทำความสะอาดวัดไปพัฒนาวัดไม่ให้เป็นวัดร้างค่ะ
อ๋อไปพัฒนาวัดนะครับที่วัดเขาสามหน่วยเนอะอ่ะตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่กรณ์
โอ้โหตอนนี้นะครับข้างนอกเนี่ยฝนตกนะครับแล้วพี่ถามน้องๆหน่อยครับว่าแล้วถ้าเราไปวัดแล้วฝนตกอย่างเนี้ยทำไงอะครับ
เราก็ลุยนะคะเปียกนี้แหละค่ะ
ลุยเลยใช่ไหมครับ คือเราไม่กลัวเราไม่หวั่นแต่ลุยอย่างเดียวเลย
แล้วเพื่อนๆจะลุยด้วยไหมครับ โอ้โหสปิริตแรงกล้าจริงๆนะครับกับน้องๆโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์นะครับอ่ะถามความรู้สึกหน่อยครับน้องๆครับว่าถ้าเราจะไปพัฒนาวัดเนี่ยทำไมถึงต้องเลือกวัดนี้อะครับ
เพราะว่าวัดเขาสามหน่วยนะคะ คือคนเข้าวัดถามว่าเยอะไหมไม่เลยค่ะ แล้วก็วัดแบบทุรกันดารมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือวัดต้องการความพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆครับไปวัดต้องเอาอะไรไปครับ
ตลับเมตร
เอาตลับเมตรขอบคุณค่ะเชิญลงรถค่ะ แหม
พรุ่งนี้เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆหากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆหากเราฝ่าฟันต่อไปต้องชนะ ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่วัดเขาสามหน่วยครับ น้องๆจะมาทำกิจกรรมอะไรกันที่นี่ ติดตามชมได้เลยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาสามหน่วยกันแล้วครับ น้องๆได้เริ่มกิจกรรมมาตั้งแต่ช่วงเช้าครับ จนตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงของกิจกรรมสุดท้ายของน้องๆกันแล้วครับ น้องๆเริ่มกิจกรรมเตรียมตัวกันมาก่อนหน้านี้ตั้งนานเนอะพี่กรณ์อยากจะถามน้องๆว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคอะไรบ้าง ซึ่งทำให้การทำงานของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วเราแก้ปัญหาตรงนั้นยังไง
ค่ะก็คือปัญหาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ คือ การประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เรื่องที่ว่าจะจัดการโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็คือความคิดเห็น ในทีมงานมันไม่ตรงกัน ค่ะก็เคยคือว่าถ้าคือความคิดเห็นถ้าไม่เหมือนกัน คือจะปรึกษาครูที่ปรึกษา แล้วก็คือ เอาเสียงส่วนมาก มากกว่าเสียงส่วนน้อยค่ะ
แล้วก็จะมีอุปสรรคในการทำงาน คือก็เห็นตั้งแต่มาแล้วใช่ไหมคะว่าจะเกิดฝนมั่ง ที่จริงเราจะมีการพัฒนาโรงเรียนด้วย แต่คือเราขอขั้นไปเพราะว่าเกิดฝนตกคือไม่สามารถทำได้ค่ะ
น้องๆเจออุปสรรคเยอะมากครับ ทั้งตอนช่วงเช้าครับ เปิดเพลงไม่ดังอ่าเปิดภาพไม่ขึ้นนะครับ แถมมาวันนี้มาพัฒนาสำนักสงฆ์ที่นี่นะครับ ฝนก็ยังตก แต่สิ่งที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ น้องๆยังเดินหน้าต่อ สิ่งที่ผมอยากจะรู้นะตอนนี้ และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้เหมือนกันก็คือว่าอะไรที่ทำให้พวกเขา ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ได้เดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อกิจกรรมนี้ครับเดี๋ยวถามน้องลูกตาลครับ
ถ้าเราไม่พยายามใช่ไหมคะ มันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ถึงมันจะมีอุปสรรคสักนิดหน่อย แต่ลูกตาลคิดว่า ถ้าเราทำเสร็จแล้วทุกคน คง รู้สึกดีเหมือนกันทั้งทีมงานทั้งพี่ๆ แล้วก็ผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะ มาที่โรงเรียนเป็นครั้งแรก มาที่จังหวัดกระบี่เป็นครั้งแรก พวกหนูที่ได้รับโครงการคือพวกหนูเป็นศิษย์ โรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์ใช่ไหมคะ เป็นโรงเรียนแรกที่ได้รับโครงการนี้ หนูก็อยากทำให้โครงการนี้ หนูก็อยากทำให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ค่ะ
อ่ะคราวนี้เนี่ยพี่เวียอยากจะถามว่าตั้งแต่การอบรมนะครับเรื่องต้นทุนชีวิตทั้งห้าด้านเมื่อเช้ามาถึงการพัฒนาวัดนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายเนี่ยน้องๆคิดว่า อ่าเมื่อทำโครงการนี้เสร็จสิ้นบริบูรณ์แล้วนะครับโครงการที่น้องคิดเนี่ยจะสามารถพัฒนาพลังต้นทุนชีวิตในตัวน้องได้ยังไงบ้าง
คือด้านพลังตัวตนนะคะ เราก็จะมีการอบรมเรื่องปัญหาครอบครัว แล้วก็จะเอ่อแล้วก็จะเป็นคุณลักษณะอันไม่พึงประสงค์
ครับ
แล้วเราก็ยังมีหลักการปฏิบัติเพื่อให้เปลี่ยนพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ นั่นคือคล้ายๆว่าเป็นการฝึกฝนตนเองค่ะ
อ่า ครับ
ส่วนด้านครอบครัวนะคะคือในเอ่อหลักการฝึกปฏิบัติค่ะ เราก็จะมีให้เอ่อนักเรียนนะคะแบบตักบาตรทำบุญร่วมกันกับครอบครัว คือครอบครัวแบบมีส่วนร่วมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การสร้างปัญญาค่ะใช่ค่ะ
ครับ สร้างปัญญาอืม
คือก็จะเป็นแบบ การกิจกรรมการอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับให้ความรู้เนาะ
ใช่ค่ะการแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับเพื่อนและกิจกรรมคือเรามามีส่วนร่วมด้วยกันคือการจัดอบรมแล้วก็จะเป็นพลังสุดท้ายนะคะเป็นพลังชุมชนคือเรามาพัฒนาวัดเราก็มีส่วนร่วมกับทางชุมชนและทางชุมชนก็เห็นด้วยกับให้เรามาพัฒนาวัดค่ะ
อืม อ่าเรียกว่าได้ครบกันทุกด้านนะครับพลังต้นทุนชีวิตเป็นความคิดริเริ่มของเด็กแล้วก็ได้รับความสนับสนับสนุนจากคุณครูที่ปรึกษาท่านผอรวมถึงชาวบ้านในชุมชนนะครับกิจกรรมนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับโดยเด็กนะครับโดยเยาวชนที่เข้ารับการอบรมนะครับแต่จะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าปราศจากความร่วมมือของท่านอาจารย์ที่ปรึกษานะครับท่านผู้อำนวยการรวมถึงชาวบ้านในชุมชนนะครับณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมน้องๆด้านหลังเนี่ยก็ได้เรียกว่ามีการแบ่งงานกันทำนะครับมีบางส่วนเนี่ยนะครับจะไปรู้สึกว่าจะไปถางหญ้าอยู่ข้างด้านข้างนะครับบางส่วนก็ขัดห้องน้ำอยู่นะครับแล้วก็น้องๆกลุ่มด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยกำลังทำความสะอาดลานของศาลานะครับเพื่อพระสงฆ์ที่ จำวัดอยู่ที่นี่เนี่ยได้ใช้ประกอบศาสนกิจต่อไปครับอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนๆนะครับทำความสะอาดลานของศาลากันเลยดีกว่าครับ อยากจะถามอาจารย์ว่า ต่อจากนี้เนี่ยเมื่อโครงการนี้เสร็จสิ้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะต่อยอดโครงการในลักษณะนี้เนี่ยไปในแนวทางอย่างไรครับ
โครงการอย่างนี้เป็นโครงการที่ใหญ่พอสมควร
ครับ
กลุ่มร้อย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 
ห้าสิบครับ
ห้าสิบคน นะฮะแต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถจัดการเองหมดนะครับ
อ่า
ผมก็ต้องคิดว่า ต้องต้องต่อยอด นะต้องต่อยอดอย่างน้อยเด็กที่
ครับ
ที่เข้าอบรมวันนี้นะ
ครับ
เห็นตัวอย่างที่ดีของรุ่นพี่
ครับ
แล้ว พวกเราเนี้ยครับ ที่เข้าอบรมเนี่ยจะเป็น ตัวเชื่อมเพราะว่าวันนี้ให้ให้ให้ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยไปทำการบ้านแล้ว
อ่า ครับ
โดยเราจะมีโน้ตโน้ตบุ๊กจำได้ไหมฮะ
อ่าใช่เอาเป็นเป็นสมุดบันทึกความดีนะครับ
นะ ฮะนั่นนะนั่นชุดนั้นบันทึกความดีนะเราต้องให้เขาแล้วก็เขาชุดนี้ไปต่อยอดโดยการเราติดตามนะติดตามไปเรื่อยๆหมดเล่มนี้เอาเล่มอื่น
ครับ ครับ อ๋อ เอาเล่มใหม่ไปอีก
เล่มใหม่ไปอีกนะแล้วก็ให้เขาทำเป็นกิจวัตรวันก็เชื่อว่านะนักเรียนก็จะ
ครับ ครับ
ที่เข้าอบรมจะ
จะมีเป็นเป็นการต่อยอดโครงการไปในตัว
โครงการฮะ
โดยใช้สมุดบันทึกความดีนะครับ
ฮะ
จริงๆแล้วไอ้โครงการปลูกจิตสร้างรักเนี่ยครับเด็กเขาคิดอ่านเองคือเขาไปทำโครงการแล้วก็เสนอไปยังศูนย์นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยพอเขาได้รับอนุมัติผมก็ก็ดีใจนะครับที่เด็กก็ได้มีโอกาส แล้วก็มาพูดคุยปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่เขาดูแลอยู่แล้วก็คืออาจารย์กาญชนกนะ ซึ่งเขาก็จะให้คำปรึกษาทุกอย่างถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็เสนอมาโรงเรียนก็พร้อมที่จะยินดีที่ให้การช่วยเหลือทางโรงเรียนเนี่ยเราก็ให้การช่วยเหลือในเรื่องของเช่นเรื่องสถานที่เรื่องอาหารนะครับอาหารการกินเครื่องดื่มอะไรต่างๆครับก็คงจะภาคภูมิใจนะครับแทนนักเรียนด้วยที่เขาได้มีโอกาสแล้วก็เขาสามารถทำโอกาสตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับสังคม ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็โรงเรียนก็ดีใจมากๆนะครับที่เขาได้มีโอกาสตรงนี้แล้วคิดว่าพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนเขาต่อ
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงไม่หวั่น หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อเพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับน้องๆ ก็มีทั้งปัญหาอุปสรรคครับและวิธีการแก้ไขปัญหากับน้องๆ ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ยมีการคิดอย่างเป็นระบบกันมาก เอาล่ะวันนี้สิ่งที่เราประทับใจกันพี่โยพี่เวียครับมีอะไรบ้างพี่โยเลยครับ
สิ่งแรกเลยครับพี่กรณ์ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คือว่าตอนที่เรามาพี่กรณ์เราไม่รู้เลยว่าน้องๆเนี่ยเตรียมอะไรไว้มันจะเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนชีวิตยังไงน้องๆเริ่มด้วยการบรรยายแล้วก็ไปสู่การพัฒนาวัดครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเราประทับใจมากกับการเชื่อมร้อยเรื่องราวของน้องๆโดยการเริ่มจากการบรรยายซึ่งสอดแทรกเนื้อหาของเรื่องต้นทุนชีวิตเรื่องของการพัฒนาพลังต้นทุนชีวิตแล้วก็สุดท้ายแล้วน้องๆก็ไปปฏิบัติจริงที่วัดนั่นเองครับ
ครับ
ครับสำหรับพี่เวียนะครับสิ่งที่พี่เวียประทับใจมากที่สุดสิ่งแรกก็คือการรวมพลังกันของน้องๆทั้ง สามสิบ กว่าคนที่เป็นเรียกว่าเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ อ่าเรียกว่ารับผิดชอบหลักเนี่ยจะมีจะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้ไปจับไม้จับมือเพื่อนๆ คนอื่นมาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมาร่วมช่วยกันเป็นแกนนำกันอย่างแข็งขันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ คืออาจารย์ที่ปรึกษานะครับพี่โกพี่โยพี่กรณ์ซึ่งอาจารย์เนี่ยท่านเป็นรองผู้อำนวยการเนอะแล้วรองผู้อำนวยการเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า อาตำแหน่งของท่านเนี่ยจะต้องตรวจผมเด็กเรียกว่าเป็นผู้ช่วยในฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ ซึ่งงานท่านเยอะมากอยู่แล้ว แต่ท่านรับเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและท่านได้อยู่กับเด็ก ๆ ตลอดงาน รวมทั้งท่านผอด้วยนะ
อ่าใช่
อ่าทั้งสองท่านเลยนะครับ
ใช่ครับ และสิ่งที่ผมประทับใจนะครับวันนี้ครับน้องๆเนี่ยได้มีการลงไปช่วยเหลือชุมชนครับ
ครับ
มีจิตอาสาครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ เช่น ฝนตกก็ดีครับ การดำเนินกิจกรรมวันนี้เปิดเพลงติดบ้างไม่ติดบ้าง ไม่ติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่น้องๆก็มีความพยายามที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมกับน้องๆมาก เพราะว่าน้องๆเนี่ยได้มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทำให้น้องๆเนี่ยได้มีประสบการณ์และได้รู้ว่าต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราควรแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะครับ
พี่กรณ์พี่กรณ์พูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาของน้องๆ ผมคิดว่าตรงนี้แหละพี่กรณ์มันเป็นสิ่งที่พัฒนาพลังตัวตนของน้องๆ ได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะว่าอย่างที่เราบอกครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนอะของน้องๆ ในการเริ่มจัดกิจกรรม ซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็ต้องเจอปัญหาเป็นธรรมดาแล้วน้องๆเนี่ยเราก็พวกเราก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยได้เรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
อ่ะเรียกว่าทำครั้งเดียวทำวันนี้วันเดียวเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพต้นทุนชีวิตครบทุกด้านนะครับ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคมของเราก็หมดลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมพวกเราได้นะครับ ทางช่อง ที จี เอ็น Global Network ออกอากาศทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ และทางช่อง True Vision หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีและวันนี้ครับพวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะ
ถ้าเราไม่พยายามใช่ไหมคะ มันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ถึงมันจะมีอุปสรรคสักนิดหน่อย แต่ลูกตาลคิดว่า ถ้าเราทำเสร็จแล้วทุกคน คง รู้สึกดีเหมือนกันทั้งทีมงานทั้งพี่ๆ แล้วก็ผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ